หนึ่ง สอง สาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกษตรแทรคเตอร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรถไถฟอร์ด 5000 นะครับ 77 นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่บริษัทเกษตรแทรคเตอร์นะครับ อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ตัวนี้เป็นรถไถฟอร์ด 5000 เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ที่ร้านก็มีให้เลือก หลายคันนะครับ เพลาเดียว ใครสนใจก็ สอบถามมาได้นะครับ คันนี้ราคา 200,000 กว่านะครับ เครื่องดีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวดูสภาพได้ ตัวเนี้ย รถก็จะมาด้วยยางล้อบางนะครับ รถญี่ปุ่นก็จะมาด้วยยางล้อบางนะครับ แต่เรามียางเลือกสวยๆ ให้อยู่นะครับ ยางล้อบาง นะครับ ตัวนี้เป็น T3 นะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าใครสนใจดูการทำงาน เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถแล้วให้ดูทีนึงนะครับ ดูนะพวกนี้ ไม่สึกนะครับ คานอะไรเงี้ยไม่สึกเลยนะ เราดูดีๆ โอ้โหแน่น รถ77นะครับ 6,600 ก็จะแน่นกว่านี้นะ ตัวนี้77ครับ เดี๋ยวดูชั่วโมงการทำงานหน่อยนะ พันกว่าชั่วโมง ไม่อาจจะ ไม่ทำงานนะครับ อันนี้มันพันกว่าชั่วโมง อ๋อ เข้าใจแล้ว ทำไมมันพันกว่าชั่วโมงนะครับ ไดเขาใช้ไดใหม่ ปกติตัวไม้นี่มันจะ ติดนะครับ ติดกับตัว ได รุ่น77นะครับ แต่ตัวนี้ไดใหม่ แต่พวกรุ่น77เนี่ยน่าจะชั่วโมงการทำงานประมาณ 4-5 พันชั่วโมงนี่แหละ นะครับ อันนี้ก็จะดูไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะดู ช่วงท้ายนะครับ ก็จะมีรอย สุดท้ายได้นะครับ ใช้งานได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ สตาร์ทเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวว่าตัวเครื่องทำงานยังไงนะครับ ตัวรถ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกษตรแทรคเตอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็มา ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เสียง เพราะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเครื่อง เดี๋ยวเร่งเครื่องให้หน่อย ดู ก็จะดูว่าเครื่องดีไม่ดีก็ต้องดูว่าพอเราเร่งแล้ว ควันมันหายไหม ถ้าเราเร่งแล้วควันมันหายเลยเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับรถ อันนี้ควันมันหายนะ แต่ถ้ายังเร่งเร่งมันก็ยังมีควัน ไม่หายเลยเนี่ยอันนี้แปลว่าเครื่องมีปัญหา นะครับ เดี๋ยวเปิดตรงนี้หน่อย เดี๋ยวเราจะดูที่ ถ้าเราจะดู ถ้าควันขาวตรงนี้นะครับก็แปลว่าเครื่องอาจจะหลวมอันนี้ควันก็ยัง แน่น ไม่ค่อยมีนะครับ หัวเครื่องใช้ได้นะครับเครื่องโอเค นะฮะ อันนี้ เมืองนอกเขาเอาปั๊ม 6600 มาใส่แล้วนะครับ เปลี่ยนมาใหม่ ก็ โดยรวมก็คือเครื่องสวยครับเครื่องดีนะครับ เดี๋ยวก็ดูการทำงานของ รถอีกทีหนึ่งนะครับท้ายคลิปนะครับ